หมึกกรุบซองสีแดงที่เขาบอกว่าเผ็ดไฟลุกมันจะถึงขั้นนั้นจริงหรือไม่ คือมิวอะเคยกินซองสีส้มที่เป็นหม่าล่าสูตรดั้งเดิม รู้สึกว่ามันเผ็ดกำลังดี มันอร่อยอะแต่ว่าสีแดงยังไม่เคย วันนี้ฉันต้องได้ลอง คือตอนเนี้ยมันมีสองรสใช่ปะแต่ฉันได้ข่าวลือมาว่าเดี๋ยวหมึกกรุบจะมีอีเวนต์ใหญ่ที่สยาม ก็ไม่แน่ใจอาจจะเปิดตัวรสใหม่หรือเปล่า ระหว่างรอแล้วก็มา test สองรสที่มีอยู่กันก่อน นี่ อืม มันกรุบกรับแบบชอบรสชาติมันจะออกหวานหวานเผ็ดเผ็ดมันมีความมัน มีความกรุบกรับฉันชอบมากสำหรับมิวสีส้มนี่คือโอเค อร่อยเลย
ต่อไปเรามาลองซองสีแดง ข้างในก็จะมีหกซองเหมือนกันนะจ๊ะ
นี่ อุ้ย มันเริ่มมา มันค่อยๆมา โอ้ย มันมาแล้วอะ เผ็ดไฟลุกของจริง ช้าก่อน ใครกินเผ็ดไม่เก่ง อย่าพึ่ง บางทีต้องหาอะไรมากินคู่กันหน่อย หมดซองไปเลยจ้ะ ไข่ต้มหมึกกรุบ อันนี้ซองสีส้ม ฉันเซอร์ไพรส์ในรสสีแดงด้วย
อุ๊ย
รสชาติอยู่ในปาก ไข่ต้มหมึกกรุบซองสีแดง
อืม
มันจะไม่เผ็ดมาก แต่มันหวาน
ฉันต้องไปต้มไข่เพิ่มว่ะ
อร่อยมาก แกไม่เชื่อนะไปลองเลยหมึกกรุบทั้งสองรสนะจ๊ะ
อื ม
มีที่เซเว่น อย่าลืมไปหามาลองกับไข่ต้มด้วยล่ะ